Now it's time to say the things as they always had to be. Don't be mean, say the truth. Teardrops coming from the sea. Let it go, live your life. I don't want apology.
นี้5 โมงกว่า บริเวณนี้เขาเรียกว่าหาดเชิงมน เริ่มเอาสกูตเตอร์กลับบ้านแล้ว
อยากใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์
เอ้ยตรงนี้มันโคโค่แคมป์เป่าวา เดี๋ยวคืนนี้ต้องลองมาดู นี่มันวันอาทิตย์ คนเขาเลยมาเที่ยวกัน พ่อไม่แน่ใจว่ะ เย็นๆต้องกลับมาดูอีกทีหนึ่ง แล้วก็ยังเล่นน้ำกันอยู่เลย ตรงนู้นหาดส่วนตัว ต้องมีรถเฉพาะ วิ่งข้ามไป เดี๋ยวให้ดู ถ่ายวิดีโอไว้อยู่
Now it's time to say the things as they always had to be. Don't be mean, say the truth. Teardrops coming from the sea. Let it go, live your life. I don't want apology. Turn the light.
เป็นมาครอบครัวกันก็เยอะนะ แดดไม่ออกเลยเมฆครึ้ม ฝนก็ตกดีอยู่ อันนี้หรูหน่อย ค่าที่พักหลายตังค์ อันนี้ก็หรู หาดเชิงมนวันอาทิตย์ เด็กๆเต็มเลย ไปทางนี้ก็เริ่มเหงาแล้ว มันเป็นเกรด C เลยมั้ง เนี่ยพ่อพักตรงนี้แหละ ไอซ์แลนด์วิวรีสอร์ท มันเข้าไปเล่นหาดกันตรงนั้นเพราะแถวนี้เป็นหิน ไอซ์แลนด์วิวรีสอร์ท ด้านข้างๆรับจ้างนวด โดนเรียกหลายทีแล้ว <laughs> นวดไหมคะ เดี๋ยวพาไปดูมุมถ่ายรูป แต่เกาะสุดท้ายเขาสร้างบ้านไว้หลังนึงนะสงสัยของเจ้าของ
In your head, you will find a better man.
นี่ก็รับจ้างนวดเนี่ยมีทุก รีสอร์ทเลย
Estoy volviendo loco. No sé ni por qué pienso así.
Veo en mi foto. Alguien sáquenme.
เดี๋ยวพาไปดู ร้านนี้จัดมุมถ่ายรูปให้เลย แต่คนไม่เยอะ ถามเขาก็บอกเมื่อก่อนเยอะกว่านี้
Think about the memories in the night that you can sleep.
มุมถ่ายรูป
Say my name in your dreams. Imagine something you won't feel. Call your friends, jump the fence,
โอเคอยู่นะ
drinks and kiss some lips. I'm your friend, nothing else. You can always count on me.
โอเคหมดแล้ว ข้างหน้านู้น เกาะส่วนตัว นี่ มีน้ำขวาง
Volviendo loco. No sé ni por qué pienso así. Te veo en mi foto. Alguien sáquenme de aquí.
เอาล่ะเหนื่อยเดินมาไกล เอาเท่านี้แหละนะ หาดเชิงมน เกาะสมุย